แต่ว่ารอบนี้จะประมาณเท่าไหร่
เออ
ไก่
ไก่เป็นไงแฟน
เยี่ยม
เยี่ยม
ไก่โกกิ
เออ
ไก่โกกิ
อืม
เอ้ยข้าวก็อยากกิน ขนมจีนก็อยากกินงั้นกินข้าวก่อนละกัน เออเยี่ยม ไก่เยี่ยมยอดมากจริงไก่แบบ
ลูกจะเอา ลูกจะเอาโค้กหรือเอาน้ำเปล่าลูก
น้ำเปล่าครับแม่ผมตัก
ถ้าเอาโค้กหนูต้อง
ของเดียวกันนะ เดี๋ยวแม่ทำให้
เอาเลยนะ
อืม เยี่ยม
มันเปรี้ยวๆป่ะหรือไม่ใส่มะนาว
อะไร
เนี่ย
ไม่ไม่ได้ใส่มะนาวหรอกแต่ว่า เขาแกงแบบคนราชบุรีแกงเขาคงจะใส่แบบมะขามอ่ะ
อืม
มันมันดับกลิ่นกลิ่นปลาไงเขาแกงปลาเขาไม่ได้แกงไก่นะ แต่แม่ไม่ได้แกงไงแม่ไม่รู้ว่าเขาแกงเหมือนเราแกงเขาอ่ะ
ใครเข้ามาแล้วกดตัวนี้ให้ดูหน่อยเนี่ย
เอาลูก
มา
ไข่พะโล้แม่ต้มเอง
ขอกินข้าวก่อน
อร่อยป่ะ มันต้องหวาน
แล้วเดี๋ยวจะกินขนมจีนตาม เพราะแกงอันเนี้ยจ๋าชอบกินมาก เยี่ยม มีขนมจีนด้วยนะคะวันนี้เราจะกินขนมจีนกันด้วย
นี่แสดงว่าอยู่จัดกันแน่เลยแม่ว่า
ขนมจีนแกงเขียวหวานนี่ เนี่ยจ๋าชอบกินแกงจืดเนี้ย
เออจ๋ามันชอบมากเลยกระดูกอ่อนแกงจืดวันนี้โอ้โหพระฉันเติมแล้วเติมอีกซดกันปุดปากปุดปาก
ล้มโต๊ะด้วย <laughs> เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แกงเนี้ยจ๋าชอบ ขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะกิน
ลูกลองซดสิมันกลมกล่อมมาก
ใช่แฟนแกงเนี้ยกินสบายท้องมาก
แล้วก็กระดูกนี่เคี่ยวเปื่อยมากนะแม่ต้มเองนะใส่ปลาหมึกด้วยปลาหมึกแห้ง
ใช่ คือแกงเนี้ยค่ะมันจะเป็นแกงจืดที่แบบว่ามันมีกลิ่นปลาหมึกแล้วมันจะเค็มๆอ่ะกระดูกหมูด้วยอ่ะมันหวานกระดูกหมู
กระดูกหมูนิ่มเห็นป่ะ
อืม เนื้อหมูหลุดในปากอ่ะ ชอบไม่จ๋าเวลากิน อืม เดี๋ยวให้ดูแซนกินด้วยแซนก็เป็นบุคคลที่กินโคตรน่ากินโคตรน่า
การกินไก่พะโล้ทีละครึ่งลูก <laughs> กินไก่พะโล้ทีละครึ่งลูกอ่ะ
โคตรน่าอร่อยอ่ะ ดูแซนกินด้วยนะ แซมคนกินอะไรดูอร่อยเหมือนกันแต่แล้วก็แล้วก็จะเป็นคนที่กินเร็วแบบปุ๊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 บ
เล็กๆจ๋าชอบที่ไหนเลยต้มไชเท้าเนี่ย
อืม
มันคล่องคอนะว่าก็ว่า
เดี๋ยวดูกระดูกหมูนะรุดในปาก
เนี่ยเห็นไหม
น่ะ เยี่ยม
เราก็ต้องนอนกันสองคนแล้ว เยี่ยวป่ะเมื่อกี้ป่ะเยี่ยวป่ะแม่เอาไปเยี่ยวป่ะ ไม่ต้องร้องสุดร้องทำไมอ่ะ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน
อร่อยอ่ะ
อุ้ยทำไมหมอกินหมดกระมังเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง มันมันเบลออะไรเปล่าเนี่ยเอาไก่ไปให้ทั้งสองอันนี้
เบอร์อยากให้อยู่ป่ะ แม่ฉีกกระป๊อกมาป้อนหมอกให้หน่อย
เออเออเดี๋ยวแม่ป้อน ไปนอนไปเยี่ยวมา
อืมน้ำแกงอร่อย ไม่เคยรู้จักพี่จ๋าพอเข้ามาดูพี่จ๋ากินหอย love เลย ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนดูนะ จ๋าจะไม่ใช้ฟันกัดเดี๋ยวจ๋าจะใช้แบบริมฝีปากกัดแล้วดูนะความนิ่มของมันอะ คือมันนิ่มมากอะกระดูกไอ้กระดูกอ่อนแม่เนี่ย แล้วมันเละในปากเลยอะแบบ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวกินขนมจีนต่อ แล้วถ้าเกิดจะกินแกงกระดูกหมูอันนี้นะคะให้อร่อยอ่ะต้องกินกับข้าวนิ่มๆเหมือนเนาะที่รักเนาะเนี้ย ยิ่ม ชอบชอบกินอะไรทุกอย่าง <laughs> ปีใหม่ไปเที่ยวไหนรัก
ไปลำปางปลายปลาย
แยกกันไปค่ะ แซมไปลำปางก่อนแล้วจ๋าไปเชียงใหม่ก่อน พ่อจ๋าลงมาเชียงใหม่เอ้ยพ่อจ๋าลงมาลำปางแล้วแซนก็ค่อยขึ้นไปเชียงใหม่ เราใช้ชีวิตกันอย่างนี้แล้วนะ เราเล่นเราเล่นไปด้วยกันนั่นแหละไปลำปางก่อน แล้วขึ้นไปปาย แล้วลงมาเชียงใหม่แล้วกลับลำปาง ให้จ๋าไปทำพิธีกรพาชวนกินเถอะ <laughs> เนาะ อืม ดูออนแบบกรุบกรุบกรุบเลยอ่ะ อ่ะ อืม
อิ่ม อิ่มอ่ะ
ดุม อืมดูมันกินอ่ะ แจงกินกรอบๆเลยอะแจงขอเสียงกรอบๆหน่อย อืม
ไหนสวัสดีแฟนดิสวัสดีครับแฟนแฟน สวัสดีครับ
อย่างกับ อี ไอ อ่ะ
อืม
ชื่นใจจังเลย อื้อหือ อื้อหือ ตาแป๋วๆอ่ะสองตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย หึหึ ต้นตาแป๋วมันคืออะไรเนี่ยตาแป๋วเนี่ย
แต่ไม่ค่อยกินไก่ก็คุ้มมาก
มะม่วงก็มีนะลูกแฟน ของกินเพียบเลยวันนี้
มีมะม่วงด้วย โอ้ยแล้วกินอะไรไม่ถูกเลยว่ะอันนี้ก็อยากกินอีก ไอ้ขนมจีนก็อยากกิน เคยไหมเคยแบบ ไอ้นู่นก็อยากกินนี่ก็อยากกินแล้วกินอะไรไม่ถูก เฮ้ย หมูโคตรเละอ่ะ
ยำ
อืม ยำ
เขาอิ่มแล้วนะ
กินไหมลูก อันนั้นแกงหน่อยไหม เอาข้าวไหม
โอ้อิ่ม
อิ่ม
จะกินขนมจีน ข้าวหมดแล้วกินขนมจีนต่อ
โอ้โห นี่นี่แสดงว่าอยู่จริงนะเนี่ย ไม่ว่า
ล้างปากก่อนนะ แล้วกินกับน้ำเย็นๆอย่างเงี้ยอือ เยี่ยม ไปค่ะ ข้าวหมดแล้วเราจะมากินขนมจีนแกงเขียวหวานต่อนะคะ
มานีออนมานี่มามามากินมาแม่ป้อนข้าวหน่อย
ไม่อยากให้มันกินหนังนะ
เออ แม่บอกกิน
เออ อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับ <coughs> กินมากมาก
อุ้ยแกงเขียวหวานแม่โคตรอร่อยเลยอ่ะ
แฟนกินแบบไม่ไม่รอไม่ยั้งเลย
อืม
เป็นมาปื้อเป็นมาปื้อ
มันมีความเผ็ดแบบ แบบพอดีอ่ะ <coughs> ยอมจริงๆค่ะอะไรเหรออ๋อกินเยอะแต่ไม่อ้วน ที่รักมันเป็นเรื่องปกติว่าหนูกินข้าวสองจาน
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติฮะ มะเขือ ลูกชิ้นอืมลูกชิ้นปลากายค่ะทุกคนค่ะ
มันจะเปรี้ยวๆหรือเปล่าแกลองกินกินดิ
ไม่นะ เขาถามหนูกันว่ากินยังไงให้ไม่อ้วนบอกที เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปัญหาระดับชาติ พอยัง อืม จ่ายบอกคิดถึงคิดถึงเหมือนกันลูก
มาปื้อ
อืม หืม เมื่อกี้บอกว่า ตอนแรกจะใส่พริกเพิ่มเดี๋ยวพอกินอันนี้ไปแล้วแม่ทำแม่ทำเผ็ดแล้วอ่ะ อืม แบบไม่ต้องใส่พริกเลย อืม
เขาขึ้นไปข้างบนก่อนนะ บ๊ายบาย
ห่างกันอีกแล้วเนี่ย
โอ้ ขึ้นไปข้างบนก่อน
เพราะหนูไม่ใช่เพื่อนที่รักไงจะได้นั่งกันได้ยันเช้าอ่ะ
เออเออ กำ แจนบอกกำ ไก่ก็อร่อยนะ ไก่มันร้อนๆกรอบ
อืม
เคี้ยวนะกรอบ
โอ้ยอยากกินไม่หมดเลยแต่อิ่ม
มื้อดึกไงลูกดึกลงมาใหม่ เออ โอ้ยอีแตนขึ้นไปแล้วเสียดายมากอ่ะ
อืม
มีผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่ลูกไม่เคยกินเลยชีวิตนี้
เอาหลังมาได้เหรอ
ฮะ อันนี้มันจะอยู่ใน ที่ลึกลับมากแล้วมันเป็น ผลไม้ที่กินแล้วมันจะมีอายุยืน
หนูต้อยเอาอะไรมาให้กินอีก
แล้วเพิ่งเคยเห็น แล้วก็หอมอร่อยมาดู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  นี่นี่เขาเอามาให้แค่สามลูก
รู้จักไหมคะคืออะไร
เออถามสิ
ค่อยๆเห็นมั้ง
นี่แล้วหอมชาติมันหอมมาก เห็นปะ
อืม
มันออกเปรี้ยวไง ดึกๆลงมาอีกรอบก็ได้ลูกไข่บะลงบะโลมีเต็มหม้อ
เรียบร้อย
เนี่ยทุกที่ไปนอนกินได้สบายทุกความโคตรอร่อยเลย อันนี้
เขาเรียกว่ากระทกลก
นะไม่ใช่ไม่ใช่กระทกลกนั่นเป็นลูกเงาะอันนี้ผลไม้นี่มันจะอยู่แบบเขาปลูกในในในป่าลึกๆอ่ะ ไม่ใช่นะคะกระทกลกมันจะเป็นลูกเงาะ
อ๋อบอกลูกทงเทง
นี่มันจะมีมันจะมีฝานี่ครอบนะลูก แล้วกลิ่นมันหอมมากแล้วกินอร่อยมากเลยนี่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  มันเป็นอะไรที่ดูสิดูดูสิ
อืม ณัฐพลคงสุวรรณ น้ำจิ้มไก่ดูนะเออดูฟังเสียงกรอบๆนะ
โอ้โหกรอบจริง
อาบน้ำแล้ว แหมมามาเป็นอาบน้ำยังเฮียมันอาบน้ำน้ำยัง
ใคร
ตอนก่อนออกจากบ้านเฮียก็ออกออกมาอาบน้ำแล้ว ไม่เชื่อไปดูกลับไปดูแปรงสีฟันแปรงสีฟันยังเปียกอยู่เลย พื้นห้องน้ำก็เปียกอาบแล้วไม่คน ไม่ใช่ไปถามเฟิร์น บอกแม่บ้านให้หยิบผ้าเช็ดตัวมาให้อยู่เลยอาบแล้ว กูมีพยานด้วยโชคดีมาก
เอาเฮียมาดูเนี่ย
เสียงนะ
อืมมันกินยำกันเปล่า
ลูกตรงเทงมาก่อนทุ่ง หาบ้านเยอะเลย
อ๋อเขาเรียกธงเพลงเหรอ
อืม
อืมธงเพลง
อืม ไก่โคตรกรอบ อืม สระผมแล้วเมื่อคืนสระเมื่อคืน ไปบ้านที่อีฟโคตรสนุกอ่ะ สนุกตรงอะไรรู้ป่ะแม่
ทำไมอ่ะ
มันมี option ให้จ๋าเล่นเยอะมาก
คืออะไรอ่ะ
คือแบบ ยาสระผมบ้านจีมันจะมีตัวให้จ๋าทดลองเยอะมากเนอะปะ
อ๋อ
สระผมนี่นึงก็จ๋าก็จะสระสระ ครีม หมักหมึกอู้เยอะ
อืม
โฟมล้างหน้าเนี่ยลองแล้วลองอีก หน้ามันนุ่มเลย ตัวเหมือนกัน ถูขัดฟอกโอ้โหเยอะ
แสดงที่มันทำขึ้นมา
อืมแล้วบ้านมันแบบเป็นยาวๆอ่ะวางแบบ วางของใช้โคตรเยอะอ่ะอาบน้ำเสร็จแล้วแบบทาครีมหมู ครีมนู่นครีมนี่ครีมนั่นเอานี่ทาก่อนนะมึงเสร็จมึงมึงตามด้วยอันนี้อันนี้เสร็จแล้วตามด้วยอันนี้อันนี้เสร็จแล้วทาตรงนี้ทาไอครีมทานู่นดึงกระชับหน้าทาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ กูเข้าใจแล้วทำไมมึงหน้าเด็ก ก่อนมึงจะนอนมึงทากี่ตัวเนี่ย เออกางเกงเฮียหลุดด้วยเมื่อคืน
อ้าวอ้าว <coughs> อาจ๋าไม่เห็นของมันเหรอ
เห็นดิ
อุ้ย ชิบหายแล้วแล้วทำไงมันนอนผ้าหลุดเหรอ
ให้ทำไงอ่ะเปล่ามันนั่งนั่งไลฟ์กินมาม่า
เออเออเออ แล้วกางเกงหลุดอุ้ยตาย กรรม เฮียไม่อายเหรอวะ
แหมเฮียใครเห็นเกงในผมแจก ไอโฟน เจ็ด ก็มึงไม่ใส่กางเกงในอะกูเห็นเน้นๆเลย
เออ โอ้ยเด็กน้อย
เฮียแม่งทำมาเป็นแบบว่า ใครเห็นกางเกงในผมผมแจก ไอโฟน เจ็ดแหม
ก็เพราะมันไม่ได้ใส่ไง
ก็มึงไม่ใส่กางเกงในไงมึงล้วนๆมาเลยอะ ขาวโบ๊ะมาเลยอะเออติดตา
อือหือ
เออ
กุ้งยิงแดก ไปเที่ยวไม่ได้ต้องโทษเฮียแล้วกุ้งยิงมันกิน
เออ ยกมือไหว้มันแทบจะไม่ไหวเลยอะ
เจ๊อยู่ด้วยวะ
เออจะอีมันควรพยายามปิด
อืมอืม
แม่พยายามอย่ากินไข่แดงเยอะ แล้วเนี่ยมันหวานแม่อย่าไปกินเลยน้ำตาลเยอะ
เนี่ยนะ มึงกัดไปแล้วเสียดาย
แม่อย่าเสียดายแม่เสียดายเงินที่จ๋าพาแม่ไปหาหมอดีกว่า
โอเคโอเคไว้แต่มันกิน
เออ น้ำตาลขึ้นขนาดนี้แม่ต้องลดได้แล้ว นี่ซีเรียสเลยนะเนี่ยโอ้โหถ้ายังกินตามปากอย่างนี้นะแม่
อ๋อเขาให้กินแต่ไข่ขาวเหรอ
อืม
อืม อร่อยจัง อืมอร่อยในหม้อมีอีกนะ
อืม
ต้มไว้เยอะเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจ๋าขอไปดูหมอกก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวจะมากินให้ดูใหม่นะคะ
กินข้าวหมดรวมหมดไอ้นี่เลยอ่ะ
อืมไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
แล้วไม่ยืนกินด้วยนะนอนกินด้วยนะ